มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้แซ่บๆตำบักเขือ
กำห้อบุกตุม
โอ้ยเป็นแต่แซ่บครับ
หมดพักกระเดาใช่
มีตำบักเขือ มีแกงยอดพร้าวครับมื้อนี้มีทอดไก่ทอดปลาทูครับข้าวเหนียวร้อนๆเอาพี่น้องมามา
หนอนพักกระเดาเข้ากันครับพักมันมันเฮ้าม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 าพี่น้องมามา
มาหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องแซ่บๆนำกันข้าวเหนียวร้อน
วันนี้หนึ่งไม่ไหมแล้ว
ๆเอาคำใหญ่ๆอีกบ้างจักบาทบ้างโอ้ยจวด
มันแสบ
แซ่บคักพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มันแสบคักอีนี้
เอานี่ละของแซ่บ
ซุปเกลืออาหารหวานๆเนาะมันก็แสบไหมใช่ปะ
ของแซ่บอีสานเฮานี่ละของแซ่บบ้านๆเฮาเนี่ยพี่น้อง
มาผมผมจังไงมา
เอาจัดไป
พักกระเดามามา
โอเคครับพี่น้อง
มา
แซ่บๆนำกันครับ